แล้วเราก็เห็น
พี่น้องอัน เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นพ้อกบใหญ่วันนี้เฮาสิไป หาเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นพ้อกบ ไปพี่น้อง ไป
สองตัว เกิดแล้วนี่
ส่งวะ พี่น้อง ผมกบผมกบผมกบพี่น้อง ใช่ ใช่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 
สองผงเว้ย
ซองวะ โอ้ เอื้อยเพิ่นเห็นเนาะ เอื้อยเพิ่นเห็นผงกบ เอามาลุ้นนำกันวะโอ้
ใกล้กันใกล้กัน
นี่
นี่
สองผงเลยพี่น้อง โอ้ยผ่ามา โอ้นี่ เห็นบ่นี่พี่น้องกบอู้ ปาดโอ้ย
สองตัววาดเดียว
สองโตมันๆพี่น้อง มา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 
เอามึงขุดน้องเนี่ย
นี่
ขุดหาดู
เอาหาขาหน่อย
เป็นดังปูปูอัน
หักไหนยังบ่
เอาชี้จับให้หาขาเอา ให้น้องสาวมันหาขาเลย BaoBut จับให้
โอ้มาหักเอง
เอา อู้ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เอา หาขาเอา น้องสาวมันหาขา เอา
เปิดไฟเด้
มันยัง เอาใส่กระช่างไว้ นี่พี่น้องมันสองโตผงสองผงไก่กัน สบายดีพี่น้องสบายดี FC BaoBut เด้อมื้อนี้บรรยากาศยามแลงยามแลงBaoBut สิพาพี่พาน้องไปหาเลาะทงเลาะทาขุดกบพี่น้อง มื้อนี้เฮามาอันกับน้องสาวเนาะเพิ่น นี่น้องสาวBaoBut เนาะ อุปกรณ์อันการหากบก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องอันนี้แม่นไม้อัน
ไม่แย่กบ
ไม้แย่กบอันนั้นก็เสียมแล้วก็มีอัน เครื่องใส่อันนี้เนาะเครื่องใส่กบเนาะไปเฮาไปหากบนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมานหรือบ่หมานBaoBut มากับน้องสาวแล้วก็เอื้อยคือเก่าเนาะเพิ่นเนาะเอื้อยเพิ่นย่างก่อนพู้นอยู่ไกลๆ อันนี้ก็จะเป็นวิวทุ่งนาเนาะที่ว่าBaoBut สิมาอันขุดกบมื้อนี้ เฮามาเลาะขุดกบนำทุ่งไร่ทุ่งนา
นี่นะ
หมานบ่มีบ่
มันมีเทนนี่นะ
นี่พี่น้องฮู้กบ ฮู้กบอันน้องสาวเพิ่นแย่เพิ่นว่ามีน้ำเดี๋ยวขา กบนี่นะพี่น้องถ้าเฮาเอาไม้นี่แง่เนาะแง่ไปแล้วเห็น ถ้าแง่ไปแบบมันมีหนามนั่นจะแบบ ติดๆในปลายไม้นี่เนาะพี่น้องแสดงว่ามีกบ เดี๋ยวนี่อัน น้องสาวเพิ่นน่ะ เพิ่นขุดเพิ่นแง่แล้วเพิ่นว่าอันมันมีหนามอยู่เนาะ เดี๋ยวให้น้องสาวเพิ่นขุดให้เบิ่งว่ามันสิ มีอยู่บ่หรือว่าเป็นหนามมันหนาม เป็นหนามน้องมันไหลเจือเข้ามาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องสาวเพิ่นขุดให้เบิ่ง พอบ่
มันทันหอด
มันอยากสีเลิกๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันเป็นนั่นดินอุ๊บ โอ้พี่น้อง โอ้นี่
โอ้นี่ หมาน
หมานละพี่น้องหมานละหนึ่งหมานละสอง ขาเพิ่น
นี่
นี่หมาน หมานหมาน หมานพี่น้อง
เกือบออกเกือบละ
ไปเฮาไปอัน หาบอลใหม่อีก
เกือบหล่น
เกือบรถนี้พี่น้อง ปาดขวยแมงซ่อนหลายขนาด เขตนี่ เอาเลย
ใส่ถุงอย่างนี้นะ ยังไง
อันนี้ที่พี่น้องเห็นหั้นก็แม่นเอื้อยBaoButเองเนาะ มื้อนี้เฮามา3คนหา ขุดกบ มาเอาบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศนั่นมาฝากพี่น้องยามให้ ยามมื้อแลงเย็นๆเวลา4โมงแลงพี่น้อง4โมงแลงบ้านBaoBut บรรยากาศจะซ้ำนี่แหละ อันนี้พี่น้องอันนี้ลักษณะหูกบเนาะมันสิเป็นแน่นี่ เดี๋ยวอันBaoButสิ ขุดละแง่เบิ่งว่ามันสิมีหนามหรือบ่มีหนาม ถ้าว่ามันสิมีกบหรือบ่มีกบเนาะ โอ้พี่น้อง มีหนามเลยนี่นี่พี่น้องเบิ่งนี่ นี่พี่น้อง น่าจะมีกบบ่จักนี่มีหนามเบิ่งงั้นบ่ว่าสิขุดให้เบิ่ง ถ้ามันมีเนาะพี่น้องหูตื้นๆนี่ ขุดไปคราวเดียวก็เห็นเด้อคันมันมี เบิ่งว่ามันมีหนามแนวนี้มัน มีกบอยู่บ่ เดี๋ยวBaoButสิขุดเบิ่งอู้พี่น้อง มาใกล้ๆใกล้ๆใกล้นี่ โอ้ เออ พี่น้องมันเตะ ขามันเตะBaoBut โอ้ ป๊าด มาวัดหมานเลยหมานแล้วหมานแล้ว เอ้ย พี่น้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่พี่น้องโอ้ยหมาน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 กบโตงใหญ่ มาวัดที่หักขากันหมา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 นมานี่ไปเข้าไป ควายใหม่ไปหู้ใหม่ไปพี่น้อง เขามาเปิดผงหาเบิ่งว่ามันที่มี กบเด้อกบมันจะอยู่ในแบบผงมันยัง อู้นี่นี่ มีหูมีหูมีหู มีกบบ่จ๊ะอู้กบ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 พี่น้อง นี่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  อู้ผงเพิ่น อู้นี่นี่ เห็นบ่หัวมันนี่ อู้ ปาด นี่ ผงเพิ่น พี่น้องโอ้หมาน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  โอ้หมานครับ พี่น้อง
ตอนนี้ก่อน
ใส่กระสังไว้ เนี่ย มาคราวเดียวเลยประมาณ 6-7 โตเลยพี่น้อง มาวัดหมานหมานมานี่ ตอนนี้เราสิไปอัน เบิ่งอันน้องสาวเพิ่นเห็นผงกบเนาะเนาะ น้องสาวเพิ่นเห็นผงกบเพิ่นว่านี่ อยู่ในไส
นี่
ใช่ใช่ใช่ ผงมันเด้อ ใช่ กบบ่
นี่ครบครบ
อู้ พี่น้อง ผงมันนี่ กบกบปาด
นี่เห็นตัวบ่
เห็นบ่ จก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  เห็นน้องสาวมันสิจกออกมาให้เบิ่ง มันอยู่ในผง โอ้ นี่พี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว BaoBut หมานแล้ว น้องสาวเจอผงพี่น้องเบิ่งกบโตใหญ่นี่ ไปเข้าไปต่ออีกเอาหาขาหน่อย ไปต่ออีกหาเบิ่งว่ามัน ไปลุ้นอีกว่ามันสิได้หรือบ่ได้บัดนี้ เพราะว่ามันมีหลายอยู่
โอ้ตาย
โอ้หาขาจนบ่ได้หักไปหน้าติหักกลับหลังติ หักไปหน้า
แล้วมันหักบ่ได้ <laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะน้องสาวว่าวัด
ตัวใหญ่หลายจนหักบ่ได้
หากบยังบ่เป็น โอ้ย ไปเอา ไปพี่น้อง ไปอีก
หักบ่ได้
ไปเลาะเบิ่งเลาะทั่วเลาะให้ทั่วทุ่งนาเนาะ เพราะว่า กบมันยังหลายอยู่พี่น้อง เนาะขุด เนี่ยน้องสาวBaoBut สิขุด เพิ่นว่าอันฮู้นี่เพิ่นว่ามีเด้อ เพิ่นว่ามีเด้อเพิ่นสิขุดให้เบิ่ง โจกออกมา
เออจกมาทันได้
อย่าได้
เย็ดโลด
มีอยู่บ่ โอ้ยโซ่
นี่ นี่
นี่ กบ
กบกบ
นี่พี่น้อง นี่พี่น้องหมาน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 มันนี่ นี่พี่น้อง กบ ใหญ่เติบ ไปครับไปลุยกันต่อ เอาหาขา
เอาไปให้ถือเอาให้อีเวีย
หาขาสิ
ฮะเอามา
อันนี้ซุ่ม อัน ทีมงานลากบเฮาอันกำลังเคลียร์หากบอยู่ มันสิอยู่อัน ในเฟืองแบบนี้นี่ กบมันอยู่ในผงในหูในหยังนั่นเนาะ
พูดเอาดิ นี่เฮาก็พอแล้ว
เนี่ยน้องสาวเพิ่นว่าเพิ่นเพาะหู ใช่ใช่ หูแง่เบิ่งมีกบอยู่บ่แง่เบิ่ง ลองแง่เบิ่ง โอ้เสียงดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่น่าจะมี
นี่มีน้ำอยู่
ใช่ใช่เป็นไง น้ำใสๆแม่นเนาะ
อืม
พี่น้องอาจจะบ่เห็นปานใดเพราะมันแดดเอ้าเพิ่นว่าน้ำใสๆเพิ่นว่าตามเสี้ยน ว่าเสี้ยนหากบเพิ่นว่ามีแน่นอน การันตีให้เพิ่นว่าแต่ขุดนี่บ่พลาดหรอก เอา อันน้องสาวเพิ่นอันผู้เพิ่นว่าหากบมันๆนี่ เพิ่นว่าการันตีให้ว่าถ้ามีน้ำนี่แม่น มีกบ เห็นแล้วบ่ อุ้ย
ยังบ่ทันฮอด
<laughs>
วอนยอนใส่ อู้พอแล้วพอแล้ว
พอวะใช่ใช่ ใช่ น้องสาวเพิ่นพอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิจกมาให้เบิ่งขุดตื้นๆนี่เนาะกบขุดประมาณ บ่ถึงศอกครับพี่น้องเพราะดินมันลมเนี่ยมันก็อยู่ลึกนิดนึง เห็นบ่
นี่
นี่ ใส่ๆเอาให้พี่น้องเบิ่งดีๆเบิ่ง จับแอวมาซั่น ว้ายน้องสาวเพิ่นมันล่ะ นี่ล่ะเสี้ยนอันหากบ นี่ว่าโตน้อยๆสิหากินหมานได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หนึ่งในหมู่บ้านนี่หากบ เนี่ย ไปเข้าไปอันบอนมาอีก พวกไม้ใหม่เฮาได้ละประมาณ8-9โต จกเอาในหน้าพันนี่เพราะว่า หน้าพันที่ว่า พันนี่เนาะพี่น้องเห็นในธงนี่ อันกบ ยามฝนบ่ว่ายามฝนยามแล้งหลายๆมาใส่เบ็ดนี่โป้ ได้ผู้ละกระสั่งผู้ละกระสั่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าหน้าตรงนี้มันอยู่ไกลห้วยแล้วเป็นหน้าเลิงน้ำมันอยู่ น้ำมันอัน น้ำมันมีเลยเพิ่นน้ำ เป็นหน้าเลิงบัดนี้กบมันก็มักอยู่กบมันอยู่ไกลห้วยเด้อพี่น้องเด้อ น้องสาวเพิ่นว่าเพิ่น เห็นล่ะ แล้วไปนำเบิ่ง เห็นแท้อีบ่นี่
แท้
เดี๋ยวน้องสาวเพิ่นสิขุดให้เบิ่ง กบ อันนี้เป็นดินต้มเนาะพี่น้องมันก็อยู่บ่อยากเลิกบันไดดินต้มแก้มซ้าย เฮาขุดง่ายถ้ามันบ่มีหินน่ะขุดง่ายพี่น้อง เดี๋ยวน้องสาวเพิ่นสิจกให้เบิ่ง ขุดกบยามมื้อแลง บรรยากาศเย็นๆไปฝากพี่ฝากน้อง เห็นพอบ่
ยังบ่ทันฮอด
ยังบ่ฮอดเทื่อน้องสาวเพิ่นว่า น้องสาวมาในสุดโมง <laughs>
<laughs>
สุดนี้เพิ่นสุดประจำโตเพิ่นเด้อ
ต้องมาดึกแต่ว่า
พอบ่
ยังไกล
ยังอีกไกลกันว่า
<laughs>
ยังอีกไกลขุดอีกนาน เอาขุด พอบ่
หืม ดึกแต่ว่า มัน นี่
นี่พี่น้องมาน มานพี่น้องBaoBut ได้นะ ฮักกัน มานมื้อนี้ มาตะกองตะกองตะกองนี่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  กบเอาทำนี่ ป๊าดนี่นี่นี่ถามเพื่อนนี่ อุ้ยหล่นเบิ่งพี่น้องทำกบนี่
โอ้
อู้นี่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 เห็นป่ะ นี่ นี่นี่นี่ นี่กบนี่ นี่นี่ เห็นป่ะ
เห็น
อุ้ยนี่นี่นี่พี่น้อง นี่กบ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 นี่เห็นป่ะ อีหมาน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 อุ้ยหมานพี่น้อง โอ้ยน้ำย่อยเลย เอ้ย เข้าหมานแล้วมันนี่หมานไปครับไปลุ้นอีกกันไปลุ้นน้ำกันเด็ดไปพี่น้องไป ตอนนี้เอื้อยเพิ่นกำลังขุดเนาะเพิ่นว่ามีกบเบิ่ง มีกบโอ้ย
อืม
ใหญ่คักเอ้ย นึกว่าสิใหญ่พี่น้องท้อเขียดอีหมูนี่
โอ้มียีรุมก็มีสองตัวสองตัว
พี่ โอ้เอื้อยเพิ่นว่า2โตพี่น้อง โอ้บ่มันประมาณเพิ่นเด้อนี่ มี2โต
ดูกับแม่มัน
ลูกกับแม่มันบ่จัก
ก็แม่ โอ้แม่มันอยู่รุม
โอ้มีอีปูพร้อมมีกบ2โต
แม่มันอยู่รุม
ผ่านมาเฮาบ่ได้ขุดเบิ่งว่ามี2โตแล้ว
โอ้
นี่แม่มัน นี่พี่น้องหมานบ่อีปูก็ได้ อีปูก็ได้กบก็ได้กบ2โตคู่เดียว เป็นได้ บ้านBaoButหากินแบบง่ายๆสไตล์BaoButเนาะ หากบหาเขียดยามมื้อแลงหมานไป ผมกบพี่น้อง ใช่ ใช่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 
สองผงเว้ย
ซองวะ โอ้ เอื้อยเพิ่นเห็นเนาะ เอื้อยเพิ่นเห็นผงกบ เอามาลุ้นนำกันวะโอ้
ใกล้กันใกล้กัน
นี่
นี่
สองผงเลยพี่น้อง โอ้ยผ่ามา โอ้นี่ เห็นบ่นี่พี่น้องกบอู้ ปาดโอ้ย
สองตัววาเดียว
สองโตมันๆพี่น้อง มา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 
เอามึงขุดน้องเดียว
นี่
พูดหาโด
เอาหาขาหน่อย
เส้นดังปูปูอัน
หักไหนยังบ่
เอาชี้จับให้หาขาเอา ให้น้องสาวมันหาขาเลยบาวัด จับให้
โอ้มา หักเอง
เอา อู้ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เอา หาขาเอา น้องสาวมันหาขา เอา
เปิดไฟเด้
มันยัง เอาใส่กระช่างไว้ นี่พี่น้องมันสองโตผงสองผงไก่กัน ทีมงานหลากบนี่
หลุม
มันคัก เอื่อยครับน้องสาวเพิ่นมานแต่ผงกบ BaoBut เนี่ยเห็นแต่หู้แต่ว่าผงบ่เคยพอจักเทื่อ สอกหาจังไดก็บ่เห็น เวลาอันน้องสาวเพิ่นมานเด้ ทีมงานไม่ออกหากบ <laughs> อันน้องสาวเพิ่นเพาะผงกบเนาะแต่ว่า ผงนี่มันนั่น สิอยู่เลิกเนี่ยเนาะ
ก็บ่เลิกเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วนี่นี่นี่
ใช่ใช่
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่เห็นแต่หัวนี่
ปาดพี่น้อง กบโตบักใหญ่ๆนี่เอา น้องสาวเพิ่นสิเอาขึ้นมาให้เบิ่ง ใช่
นี
โอ่้หมานคักหมาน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  หมานคักพี่น้องเอ้ย ง่าย
สบายสบาย
ๆสไตล์ลี่ เป็นหมาน ไปเฮาไปลุ้นอีกว่าสิหมานนี่บ่ไปลุ้น ไปหาอีกไปพี่น้อง เอาเพื่อพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาเลาะทัวร์แล้วเฮามื้อนี้เฮาสิมาสรุปผลงานเนาะว่าเฮาสิได้หลายปานใด ไปพี่น้องมานับนำกัน นะ 1เอามาอีกไก มาอีกไก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26พี่น้อง27 28 29 30 31 32 33โอ้ย34กับงามกับปูพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮามันๆได้33โต
อ่า
มันๆพี่น้องมื้อนี้เฮาได้อัน33โต แล้วก็บวก33รวมกับเขียดเนาะเขียดประมาณ10โตแล้วก็กลายนั้นก็กบเบิด มื้อนี้ พี่น้องได้เกือบครึ่งขอเลยเนาะ ไม่ว่ามันเติมมื้อนี้เฮามาอัน หาขุดกบขุดเขียดเนาะยามมื้อแลง เพื่อไปหาเห็ดแนวกินยามมื้อแลงฝากอันคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องอันฝากพี่น้องอันไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องBaoBut เนี่ยเนาะ ขอบใจหลายพี่น้อง